ซึ่งหลังจากที่เขารับฉางอันเป็นศิษย์แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะเขาก็แบบถ่ายทอดวิชาแล้วก็ดูแลร่างกายของฉางอันจน10 ปีผ่านไปนะฉางอันเนี่ยเก่งกาจมากจนแบบสัตว์อันตรายบนภูเขาอะไรเงี้ยไม่เป็นคู่ต่อสู้ของฉางอันแล้วคือเก่งเกินกว่านั้นไปแล้วอาจารย์เนี่ยก็เลยบอกว่าเก็บของแล้วก็ลงจากเขาไปซะที่นี่ไม่มีอะไรให้มึงเรียนรู้กูไม่เหลืออะไรจะสอนให้มึงแล้วลงไปเรียนรู้ข้างล่างจ้ะอย่างเงี้ยฉางอันก็งงแต่ก็ไปก็ได้ พอลงไปเนี่ยนะระหกระเหินอยู่แบบนานอยู่อ่ะก็ได้ไปเจอกับหวาอีหรือก็คือพระเอกของเราตัดภาพมาที่พระเอกของเรานะคือแต่ก่อนเนี่ยด้วยความว่าเขาเป็นคนจิตใจดีนึกออกไหมเขาก็เลยได้ฉายาว่าเจ้าตัวโตโง่งมแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยตอนที่เขาอายุ 14-15 แกอยู่ๆอ่ะเผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยก็ถูกกวาดล้างทั้งหมดเลยนะเหลือเขาอ่ะเป็นคนที่เหลือรอดกับพวกที่ทรยศนะแกเขาก็เลยแบบต้องแบบหนีหัวซุกหัวซุนจนได้ไปรวมอยู่กับกลุ่มแขกมรณะซึ่งก็คืองานอันตรายที่คนอื่นเขาไม่กล้ารับทำกันนั่นแหละพระเอกของเราเนี่ยนะหลังจากที่ได้ของแล้วเนี่ยจะเอาไปให้นายจ้างก็ถูกไล่ล่าไงแล้วก็แบบบาดเจ็บมาก็เลยจะหาที่พักก็เลยได้ไปเจอกับที่พักแรมอันนึงที่เขาเอาไว้ให้คนผ่านทางไปผ่านทางมาพักแต่ว่ามันมีคนที่เป็นมนุษย์อสูรระดับล่างนอนอยู่แล้วแต่ก็เห็นว่าไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรอะไรเงี้ยก็เลยแบบเข้าไปคนที่นอนอยู่ในนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้ก็คือฉางอันนั่นแหละฉางอันเนี่ยก็จำพระเอกได้ตั้งแต่แรกเลยนะแล้วก็เลยถามว่าจำได้ไหมว่าเคยช่วยคนนั้นคนนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะตอบแทนบุญคุณมีอะไรที่ปรารถนาหรือเปล่าแต่พระเอกเนี่ยก็รู้สึกว่าไร้สาระตัวมึงเองอ่ะมึงจะเอาไว้รอดเลยมนุษย์อสูรระดับล่างมันคือแบบ นึกออกว่าแบบไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เป็นไรและในระหว่างนั้นเองเนี่ยอยู่ๆก็มีกลุ่มแบบสัตว์อสูรเนี่ยเข้ามาที่จะโจมตีพระเอกนะแล้วมึงรู้ไหมฉางอันกูทำอะไรนอนค่ะเขาต่อสู้กันอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฉางอันกูนอนค่ะ ต้องอะไรขนาดนั้นก่อนน้อง หลังจากพระเอกเนี่ยเคลียร์กับคนกลุ่มนั้นได้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยก็จะเดินทางเลยนะเพราะรู้สึกว่าถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปเดี๋ยวฉางอันก็จะอันตรายอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าฉางอันเดินเดินตามมาพระเอกเนี่ยมันก็เลยแบบแปลงร่างเป็นสัตว์อสูรแล้วก็แบบวิ่งสี่ขาหนีเข้าป่าไปเลยคิดว่าน้องเนี่ยตามมาไม่ทันแน่นอนมนุษย์อสูรระดับล่างมันจะไปตามมาทันได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าโดนล้อมในป่าเว้ยแกและที่เนี้ยก็คือถูกพิษก็เลยเหมือนกับเป็นอัมพาตไปอ่ะน้องอ่ะก็เลยได้ออกมาช่วยแล้วพระเอกเนี่ยก็รู้สึกว่า นี่เขาเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยอะไรเงี้ยคือเป็นมนุษย์อสูรระดับล่างทำไมถึงเก่งกาจขนาดนี้สุดท้ายน้องก็เลยบอกว่าถ้าท่านจะไปที่นั่นเดี๋ยวข้าจะแบบว่าคุ้มครองท่านเอง แต่คำว่าคุ้มครองของน้องอ่ะก็คือนั่งอยู่บนกิ่งไม้ค่ะแล้วก็กินอะไรกินแบบแทะเมล็ดสนดูพระเอกต่อสู้คือถ้าเกิดว่าพระเอกไม่จนมุมจะไม่ช่วยอย่างเงี้ยพระเอกก็แบบไหนมึงบอกมึงจะคุ้มครองกูแต่หลังจากไปถึงที่หมายแล้วเนี่ยนะพระเอกเนี่ยดันอยากให้น้องอยู่ต่อไงก็พยายามล่อลวงน้องว่าแบบอยู่ต่อเถอะแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะเจ้าอ่ะต้องอยู่ในสังคมที่มีคนถ้าไม่งั้นเจ้าจะต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานนู่นนั่นนี่พยายามแล้วคือถ้าเกิดว่าหว่านล้อมไม่ได้จะบังคับแล้วนะก็แบบคิดเหตุผลร้อยล้านแปดสุดท้ายน้องตอบอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยพระเอกกูก็แบบอ้าวแล้วเหตุผลที่แบบฉันมีร้อยเหตุผลที่จะรั้งเธอไว้ไม่ต้องใช้เลยเหรอ